ดูบ้านหลังนี้นะครับ สองหลังตรงนี้นะครับพังหมดนะครับก็ชาวบ้านก็ต้องไปตั้งเต็นท์นอนกันบน ที่สูงนะครับริมรางรถไฟนะครับก็อยากจะส่งข้อความนี้บอกถึงรัฐบาลจริงๆว่า ว่าปัญหาตอนนี้หน้างานมันหนักมากนะครับเรื่องการเยียวยาการดูแลพ่อแม่แม่พี่น้องประชาชนยัง ไม่ทันการ
อ่านี่คือภาพที่คุณธนาธรนั้นลงพื้นที่ที่หาดใหญ่ไปนะครับไปช่วยคนที่หาดใหญ่หาเสียง ก็ อ๋อนี่เขตสองนี่เขตสองนี่หมอสุพัฒน์น่ะจากชมรมแพทย์ชนบทน่ะนะครับอันนี้เขตเขตนี้นี่คือเขตเขต เขาเรียกว่าเขตฟาดฟันกันมากนะฮะ มีคุณหมอสุพัฒน์แล้วก็มีคุณจุรีจากประชาธิปัตย์แล้วก็มีคุณศาสตราศรีปานี่แชมป์เก่านะฮะแต่ว่าอันนี้คือช่วงที่คุณธนาธรลงพื้นที่ไปแล้วคราวนี้เนี่ยคนที่หาดใหญ่ตรงนั้นเนี่ยตรงไข่แดงเลยที่โดนน้ำท่วมเขาก็ตะโกนร้องบอกว่าเอ้ยเงินเยียวยายังไม่ได้เลยประมาณนั้นนะฮะแล้วก็เป็นคลิปต่อมาที่คุณธนาธรผู้ช่วยหาเสียงของพรรคประชาชนก็ลงพื้นที่ ไปช่วยหาเสียงที่หาดใหญ่สงขลาเจอชาวบ้านตะโกนทักเนี่ยเอ่อ สี่หมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทต่อหลังอ่ะเงินซ่อมแซมที่รัฐบาลบอกว่าจะให้เนี่ย ผ่านเหตุการณ์น้ำท่วมหนักมาแล้วสองเดือน ชาวบ้านอีกหลายคนนั้นยังเดือดร้อนอยู่เลยนะยังไม่ได้ก็ฝากถึงนายกอนุทินซึ่งมีอีกตำแหน่งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยด้วยเนี่ยเรื่องของเงินเยียวยาก็คือโดยตรงขึ้นกับมหาดไทยถูกไหมทำไมยังไม่ถึงมือประชาชนประมาณนั้นนะฮะ นักข่าวก็เลยไปถามนายกอนุทินในทันทีวันนี้ เจ้าตัวสวนกลับคุณธนาธรเลยบอกว่าไม่ใช่หน้าที่นักการเมืองที่จะออกมาทวงเงินเยียวยากันแบบนี้ อ้าวเพราะว่าเป็นงานประจำของกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยก็คือปภ.ซึ่งอยู่ under คืออยู่ภายใต้กระทรวงมหาดไทยอีกทีหนึ่งนะฮะที่เขากำลังทำตามขั้นตอนอยู่แล้วที่ผ่านมานั้นอาจจะมีตกตกหล่นหล่นบ้างซึ่งหน่วยงานรับผิดชอบนั้นก็ต้องเข้าไปดูในทันทีอ้าวลองฟังเสียงท่าน
ผู้พิพากษา
รักษาการนายกหรือว่าท่านนายกนะ
ผู้บริหาร
ช่วงนี้ครับ
เรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับการเมืองนะครับไม่ใช่หน้าที่ของนักการเมืองที่จะมาทวง นะมันเป็นงานประจำของ หน่วยงานที่รับผิดชอบ เช่นกระทรวงมหาดไทยโดย กรมการปกกรมป้องกันบรรเทาสาธารณภัยนะครับแล้วเราก็ทำตามขั้นตอนขั้นตอนก็คือเมื่อมันตกหล่นก็ตกสำรวจก็ไป ไปเติมเต็มมาให้ครบให้มากที่สุดผมก็เชื่อว่านะตอนนี้ก็ยังมีคนตกหล่นอยู่ นะครับคนอาจจะไม่มาขึ้นขึ้นทะเบียนแล้วก็ต้องไปคอยสำรวจ
อันนี้อาจจะต้องแอบถามคนทางด้านขวาหรือว่าด้านซ้ายมือของท่านท่านปลัดมหาดไทยนะท่านก็ยืนอยู่ตรงนั้นพอดีเลย <laughs> ท่านก็รบกวนท่านไปกระตุ้นปภหน่อยก็แล้วกันนะครับเพราะว่ายังมีชาวบ้านบางส่วนที่ตกหล่นคือยังไม่ได้ตังค์นะครับก็ซ่อมบ้านไม่ได้นะฮะดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็ที่สำคัญครับอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดทุกข่าวที่สำคัญกับสำนักข่าว One News เชื่อมั่นในข่าวมั่นใจ One News